สนับสนุนการเดินทางโดย มาม่าอร่อย
กับเมืองไทย ดอทคอม
นี่ก็เป็นกายกรรมปักกิ่งครับไม่ใช่กวางเจานะนี่กายกรรมปักกิ่งครับเป็นการแสดงที่สนุกสนานและดีที่สุดด้วยครับเป็นยังไงเหรอผมก็ไม่รู้เคยดูแต่กวางเจาตามมาดูครับว่าเป็นยังไง คุณผู้ชมดูนะครับ เริ่มจากหนึ่งคันสองคันแล้วตอนนี้สามคันแล้วครับ ไม่มีการชนกันเลยเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากๆเลยครับเป็นการแสดงขั้นสุดยอดเลยตอนนี้ครับ ฮะ คันที่สี่มาแล้วดูสิ ป้า ผู้หญิงด้วยคนที่สี่ครับ ว้าว ดูสิครับคุณผู้ชมเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าแบบ ลีลาเหลือหลายจริงๆครับ ตรงสี่แยกนี้ครับตรงนี้เราเรียกว่าหัวมังกรของคนจีนของเมืองจีนเลยนะครับก็อยู่ที่จัตุรัสเทียนอันเหมินนั่นเองที่นี่ครับการวางรากฐานของเมืองเนี่ยเขาจะวางดูในตามลักษณะของฮวงจุ้ยนะครับ เมื่อมีหัวมังกรก็ต้องมีหางมังกรแล้วระหว่างทางเนี่ยครับหัวถึงหางเนี่ยเขาจะไม่ให้สร้างตึกที่สูงเกินไปเลยเพราะว่ามันจะผิดฮวงจุ้ยที่นี่ก็ถือมากๆครับจัตุรัสเทียนอันเหมินนะครับตรงนั้นลานนั้นมันใหญ่มากๆสามารถบรรจุคนได้เป็นล้านคนเลยฮะแล้วก็ยังมีศพของประธานเหมาอยู่ด้วยนะครับยังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน ว้าว เนี่ยครับคือลานจัตุรัสเทียนอันเหมินนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นจุดศูนย์กลางของ เมืองหลวงของประเทศจีนเลยนะครับอยู่ที่กรุงปักกิ่งครับ ที่นี่สามารถบรรจุคนนะครับได้เป็นล้านคน ตรงกลางนี้ก็คืออนุสาวรีย์วีรชนครับมีความยิ่งใหญ่อลังการมากๆด้านหลังอนุสาวรีย์นั้นก็คือ อาคารสองชั้น ภายในเก็บศพของประธานเหมาไว้ด้วยนะครับ ทุกคนฮะที่เป็นคนจีนแล้วนักท่องเที่ยว ที่มาเมืองจีนก็จะต้องแวะเวียนมาที่นี่ครับแน่นอนจัตุรัสเทียนอันเหมินครับ ถ้าในสมัยก่อนฮ่องเต้อยู่นะครับ นี่คือประตูวังชั้นนอกสุดนะครับที่ ฮ่องเต้จะออกมายืนแล้วก็ดูประชาชนด้านนอกนี้ได้นะครับแล้วก็เป็นที่เดียวกันที่ประธานเหมานะครับ ตอนที่เปลี่ยนการปกครองนะครับจากสมัยก่อนมาเป็นสมัยใหม่เนี่ยประธานเหมาขึ้นไปยืนตรงนี้ครับแล้วประกาศให้คนรู้เลยว่าเนี่ยเปลี่ยนแล้วการปกครองเป็นแบบใหม่ตามมา ทุกประตูนะครับของเมืองจีนเขาเนี่ยจะมี กระดุม แบบนี้ แถวละเก้าเสมอครับ เอาเลิกเอาชัยฮะก้าวหน้า นี่แหละครับเริ่มมาถึงกำแพงชั้นในแล้วครับ ข้างในนี้ก็คือพระราชวังต้องห้ามครับที่เป็นที่บัญชาการของฮ่องเต้ครับ แล้ว The Last Emperor หรือปูยี ท่านก็อยู่ที่นี่เคยอยู่ที่นี่เช่นกันตามมาครับ น้องสโลชาครับ เต่ากับนกกระเรียนเนี่ย เขาหมายถึงอะไรอะครับ
อาเต่าภาษาจีนเรียกว่ากุยเอ่อก็คืออายุยืนยาวนกกระเรียงนะคะภาษาจีนเรียกว่าฮือก็ก็มีสองความหมายความหมายก็คือมีความสุขแล้วก็อายุยืนหมื่นหมื่นปีค่ะ
อ่า มีความสุขแล้วก็มีอายุยืนหมื่นหมื่นปี
อายุยืนหมื่นหมื่นปีค่ะ
อ๋อก็เป็นสัญลักษณ์ของ
เป็นสัญลักษณ์ของฮ่องเต้ค่ะ
ฮ่องเต้พาไปดูครับเต่านกกระเรียนหน้าตาเป็นไง นี่คือสัญลักษณ์แห่งความสุขครับก็คือนกกระเรียนนั่นเองส่วนนั่นคือเต่าฮะ เต่านี้มีอายุยืนยาวใช่ไหมครับพอมารวมกัน ก็เลยทำให้มีความหมาย ว่า มีความสุขและมีอายุยืนยาวเป็นหมื่นหมื่นปีครับพระราชวังแห่งนี้นะครับสร้างมาหกร้อยปีแล้ว แล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังคง มีการบูรณะชั้นนอกครับส่วนชั้นในก็ยังไม่ได้บูรณะนะครับแล้วก็การเยี่ยมชมก็ได้แต่ เข้ามาณบริเวณนี้แล้วก็ยืนดูทางหน้าประตูแล้วก็ถ่ายภาพกัน ถ้าคุณผู้ชมจำหนังจีนได้นะครับ แล้วก็มี ทหารมีคนนั่งเต็มเลย ในท้องพระโรงคือ สถานที่แห่งนี้นั่นเองครับ สนับสนุนความมันโดย
GoPro Be a Hero by Pentagram กับเมืองไทย ดอทคอม